คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยและ Rise of Apollo นะคะ วันนี้หนูจ๋ามีทุนมา สองพัน บาท และเรา โอ้โห ซื้อ free spin สี่พันห้าร้อย ไม่ซื้อค่ะ เราจะ bet กันเองเลยอะเรา auto bet ไปที่ สามสิบ ทีนะคะ แล้วก็หนูจ๋า bet อยู่ที่ หกสิบ เนาะ เพราะวันนี้เรามีทุนเยอะทุนหนา หลังจากที่ได้กำไรแบบกอบโกยมาจาก Dragon Tiger แล้วก็อะไรต่างๆของหนูจ๋านั้น ส่วนมากก็ได้จาก Dragon Tiger นะคะ อืม เพราะฉะนั้น เราจะมาเอากำไรจากเกมอื่นบ้าง มั่นใจมากเลยว่าเกมนี้จะแตก <laughs> มายังคง auto bet อยู่นะคะ ไม่ได้กดเองเลย เกมนี้นะ auto bet จะแตกดีมาก ถ้ากดเองไม่รู้เป็นไร มันไม่ค่อยแตก มา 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 เนี่ย ตัว ไป ไปอีก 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 เข้า scatter ให้หน่อยสิ สักนิดนึง ไม่ต้องซื้อให้เสียตังค์มันมาแล้วค่ะ พอพูดถึงมันมันก็มาเลย เข้าจริงๆด้วยค่ะ อือหือ สี่ตัว มา มา ปึ้ง ไปเลยจ้ะ สิบสอง free spin ของหนูจ๋านะจ๊ะ มาดูกันว่าหนูจ๋าจะปิด job free spin นี้ไปได้เท่าไหร่ ไปค่ะ เรามีทุนมาพันสองนะ มาดูกันว่าเราจะกอบโกยจาก free spin ของเราได้เท่าไหร่ เฮ้ย คูณเก้า เข้า free spin มันดีอย่างนี้นี่เอง คนถึงชอบซื้อ free spin น่ะเนาะ แต่หนูจ๋าแบบ บางทีหนูจ๋าว่ามันแพงไปอะซื้อแบบบางทีก็ไม่คุ้มอะไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่า แล้วแต่ดวง เฮ้ย มาเต็มเลยจ้า พันสี่เว้ย มา พันหก มาอีก หมด หมดปิด free spin รอบนี้นะคะ ปิดคลิปแล้วค่ะ เข้า free spin หมุนไปหกครั้งนะคะ เงินรางวัลก้อนโตของหนูจ๋ามาแล้ว ยังไม่ถึงสามนาที เนี่ย โอ้โห แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอะไรอีกดีนะ เราจะไปช็อป Lazada อะไรดีนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนให้ถึงสิบวันที่สิบเดือนสิบก่อน แล้วเราค่อยไปกดกันนะคะ สรุปนะคะเงิน mega win ของหนูจ๋านะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาทลดมากโอ้ย ขนลุกอะได้มาห้าพันแล้วอะเออ หมด free spin ปิดคลิปเลยนะหนูจ๋าไม่ไปต่อแล้วจะไปช้อปปิ้ง Lazada แล้ว ไม่ได้เป็นอะไรกับ Lazada นะคะแต่ว่า ก็ช็อปทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada นี่วายมารอบนี้เท่าไหร่จัดไปปึ้ง หัว นี่อ่ะพันเก้าอือหือ ท่านผู้ชม คือแบบ ขอช็อกได้ไหมอ่ะแอบช็อกได้ไหมอ่ะ <laughs> แค่สี่นาทีเองเนี่ยเข้า free spin สิบสองครั้งซัดไปแล้วอ่ะหกพันอ่ะเออ <laughs> สี่นาทีเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะหมด free spin เราก็จะไปเจอกันที่ Shopee นะคะ <laughs> เนี่ยมา สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายโอ้โห มาสรุปเงินรางวัล free spin ของหนูจ๋านะคะซัดไป หกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาทเพราะฉะนั้นนะคะกำไรของเราอยู่มาแล้วเราจะไม่ไปต่อแล้วถึงแม้มันจะ auto bet เราก็จะหยุดแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้กับ Rise of Apollo นะคะหนูจ๋าได้กำไรมาแล้วถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นก็เข้ามากันได้เลยค่ะเพราะว่าเกมนี้แตกดีมากสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ